สวัสดีครับผมก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยน User นะครับ หลังจากที่เราได้มีการ add user เข้าไปแล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมได้มีการ add user เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น user จอห์นจรัสนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก user เดิมนะครับจอห์นจรัสนะครับ จะเป็นจอห์นจรัส1แล้วกันนะครับผมง่ายๆเนาะนะครับ เราจะเปลี่ยนยังไงเอ่ยนะครับ คำสั่งที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้คำสั่งนะครับคำสั่งที่เราจะเปลี่ยนเราจะใช้คำสั่ง usermod นะครับผม เราจะใช้คำสั่งนี้นะครับ usermod นะครับ แล้วก็ใช้ option -l นะครับผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ เปลี่ยนกันเลยนะครับผมครับ แต่คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนนะครับผมก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถไป man ดูได้นะครับว่าในส่วนของ usermod คืออะไรนะครับ usermod เป็นการแก้ไขนะครับในส่วนของ user นะครับ ฉะนั้นเราก็จะใช้ในส่วนของ option ที่เป็น L นะครับ L ก็คืออันนี้นะครับเป็น user ในการ login เนาะลบ L นะครับ เราจะใช้ ขีด L นะครับ หรือ แบบนี้ก็ได้นะครับผมได้เช่นกันนะครับผมความหมายก็คือแบบนี้นะครับ เราจะใช้แบบแรกก็คืออันนี้นะครับผมแบบที่2เราจะใช้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา มาเปลี่ยน user กันนะครับ ผมขอโน้ตนิดหนึ่งนะครับ user ที่ผมจะเปลี่ยนผมจะเปลี่ยน user จอห์นจรันนะครับ ไปเป็น user จอห์นจรัน1แล้วกันนะครับผม จอห์นจรัน1นะครับ อันนี้สิ่งที่เราจะต้องเข้าไปตรวจสอบก่อนนะครับโอเคตัวนี้ผมก็กด Q ได้เลยเนาะตรงนี้ นี้ผมขอเช็คดูก่อนเนาะตรวจสอบก่อนจอห์นจรัน1นะครับ มีหรือเปล่านะครับ ก็พิมพ์คำสั่ง id นะครับจอห์นจรัน1ไม่มีนะครับ จะมีแต่ user จอห์นจรันนะครับ อันนี้มีเนาะนะครับ id คือเป็นการเช็คดูนะครับว่าในส่วนของรายละเอียดเนาะนะครับของ user จอห์นนะครับ user จอห์นจรันเนี่ยมีหรือเปล่านะครับผมมี information เนาะหรือรายละเอียดอะไรนะครับผม อันนี้ในส่วนของ user จอห์นจรันเองก็จะมี UID นะครับ GID เนาะ group นะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคอร์ส วันเสาร์นี้แล้วกันนะครับผมก็วันที่ 4 วันที่ 5 นะครับผมก็ 2 วันนะครับ ก็ผ่านซูมเนาะอันนี้ก็ในส่วนของเรามีหลัก10ท่านนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ก็ไปเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อคลิปจะได้กระชับนิดหนึ่งเนาะนะครับ อันนี้คำสั่งที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ user mod นะครับ แล้วก็ l นะครับ ผมขอใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อใหม่เนาะนะครับ โอเค ชื่อใหม่นะครับผมขอใส่แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อเก่านะครับผมเวลาเราใช้จริงนะครับ เราก็ใช้แบบนี้นะครับ เราจะไม่เอาเครื่องหมายมาด้วยเนาะนะครับ ตรงนั้นเป็นโครงสร้างที่แจ้งให้ทราบเฉยๆ ตรงนี้ผมเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นจอห์นจรัน1นะครับโอเคชื่อเก่าชื่อจอห์นจรันนะครับผมความหมายก็คือผมจะเปลี่ยนจากชื่อนี้นะครับ เก่ามาเป็นชื่อ user ใหม่ก็คือชื่อนี้นะครับโอเคงั้นผมขอ copy มาเลยแล้วกันนะครับ ได้ไม่เสียเวลา แล้วก็เพจวางได้เลยเนาะนะครับโอเคอย่าลืม sudo ด้วยนะครับ sudo ก็ผมก็ใส่ในส่วนของ password ของนายจอเนาะโอเค เรียบร้อยแล้วครับผม ฉะนั้นผมก็จะมาตรวจสอบดูโดยใช้คำสั่ง id นะครับ ผมก็ตรวจสอบดูในส่วนของชื่อเดิมชื่อจอห์นจรันนะครับ มีหรือเปล่านะครับ จะต้องไม่มีนะ โอเค ไม่มีแล้วนะครับผมแสดงว่ามีการเปลี่ยนแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชื่อใหม่ที่เราเปลี่ยนนะครับ เราเช็คด้วยคำสั่ง id นะครับ แล้วก็จอห์นจรัน1มีหรือเปล่า ชื่อใหม่เนาะนะครับ โอเค เจอเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ปกติเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ แล้วคราวนี้จะมีตรงนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ให้แต่ละท่านไปเปลี่ยนที่ตัวโปรไฟล์ด้วยนะครับผมเนาะนะครับ ก็อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งเนาะที่เราจะต้องไปเปลี่ยนนะครับผมเนาะนะครับ อันนี้ผมขอแชร์ในส่วนจุดแรกก่อนนะครับผมเนาะนะครับ สวัสดีครับผม